สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกง ผักหวาน ปลาดุกย่าง จริงๆแล้วเขาใช้ปลาย่างแต่ว่าเราไม่มีปลาย่างเราก็ใช้ปลาดุกย่างแทนนะคะ มาดูวิธีการทำตอนนี้นินเตรียม พริกแกง ผักหวาน ปลาดุกย่างแกะแล้วนะคะแล้วก็น้ำปลาร้า ในเครื่องแกงนี้นะคะก็จะมีหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกสดนะคะกะปิอันนี้ก็เตรียมพริกแกงไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะมา ถึงขั้นตอนการทำแล้วพริกแกงเราได้โขลกไว้หมดแล้ว มีหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะคะพริกสดแล้วก็ กะปิแค่นั้นเอง ต้มน้ำไปแล้วนะคะธรรมดาเขาต้มใส่ ปลาย่างนะปลาช่อนย่างแต่ว่า หาไม่ได้ใช้ปลาดุกแทนมันก็น่าจะหอม อาจจะกลิ่นเหมือนอ่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใครจะทานข้าวใครยังไม่ทานข้าวเย็นนะคะกำลังคิดเมนูอยู่นะจ๊ะ ทำได้ นะคะ นี่นะได้ปลาร้านะ เป็นตัวเลยนะแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ตัวไปเลยดีไหมหรือว่าจะกรองดี นะคะเดี๋ยวเราก็พอรอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ พริกแกงนะคะลงไปในหม้อ ง่ายมากยากแค่ขั้นตอนการเตรียมนะคะแต่ว่าพอเราเตรียมเสร็จละ ใส่พรึบเดียวจบ นี่นะน้ำเดือดละ นี่นะคะใส่พริกแกงลงไปแล้วมาให้ดู นี่ เรียบร้อย อยู่ไปไกลกันหน่อยนะ ใกล้เดี๋ยวโทรศัพท์ระเบิดนะจ๊ะ น้ำล้างครกนะคะ เพื่อ ใช้ทุก อย่างในครกไปเลย สูตรและเคล็ดลับความอร่อยต้องมีน้ำล้างครกนะ เพราะว่าไอ้พวกพริกนะเผ็ดๆมันจะอยู่ใต้ อยู่ในครกเนี่ยค่ะนี่เราต้องใช้ น้ำล้างครก แล้วก็จะใส่ปลาดุกย่าง ที่เตรียมเอาไว้ ปลาดุกย่างนะคะซื้อมาเขาย่างแล้วเราก็ แกะเอาแต่เนื้อ ถ้าใช้ปลาช่อนย่างนะมันก็จะกลิ่นเหมือนแบบอารมณ์แบบต้มโคล้งใช่ไหมต้มโคล้งหรือต้มโคล้งต้มโคล้งต้มโคล้งสิใช่ไหมแต่นี่เราไม่มีก็ใช้ปลาดุกย่างได้นะคะ ก็ หอมเหมือนกัน เดือดละ นะคะแล้วก็ใส่ปลาดุกย่างไปนะคะ เรียบร้อยง่ายมาก แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ผักหวานอ่ะมันน่าจะสุกเร็วนินจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายหรือว่านินปรุงก่อนดีกว่าเพื่อ จะได้ มีโหดูข้นมาก ทีเนี้ยเวลาที่เราปรุงอะไรที่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็อย่าไปใส่น้ำปลาก่อนหรืออะไรก่อนใส่ปลาร้าไปก่อนเราชิมให้ได้รสก่อนว่ามันเค็มไหมเพราะว่าถ้าใส่ทุกอย่างไปหมดเลยเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วมันจะแก้ยากนะคะ ชิมก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ ในนี้มันมีกะปิแล้วนะในพริกแกงอ่ะเพราะว่านินโขกกะปิไปกับพริกแกงเพราะฉะนั้นมันก็จะเค็มจากพริกแกงอยู่แล้วเพราะนั้นต้องเบาๆมือหน่อยเรื่องการเติมความเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ ซุปก้อนขนอนนะคะทางลัด ของการทำน้ำซุป ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะกลัวเค็ม อ่ะ ใส่ผักหวานได้เลยนะคะ แต่มาง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ต้องไปซื้อแกงกินข้างนอกนะทำเองที่บ้านง่ายกว่านะคะเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วจริงๆใช้เวลาไม่นานเลย ให้ดู อ่ะเสร็จแล้ว จบ ได้ละแกงหนึ่งหม้อใครหาอะไรนะเขาเรียกว่าไข่มดแดงได้นะยิ่งดีนะแต่นินหาไม่ได้ก็ได้แต่ปลาย่างไปนะคะ เรียบร้อยปิดไฟปึ๊บเสร็จ พอใส่ผักไปแล้วนะมันก็จะรสชาติเปลี่ยนไปมันจะได้ความแบบ มีความหวานของผักแล้วก็มีกลิ่นผักมันก็แตกต่างจากเมื่อกี้ที่ชิมก่อนที่จะใส่ผักไปนะคะซึ่งอร่อย เห็นปะ เสร็จเรียบร้อย ผักนี่มันเหมือนกับมันไอ้นี่อยู่แล้วไม่ต้องไปเคี่ยวมันอะ จบ เสร็จแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวให้ดูนะคะหลังจากเสร็จแล้วเป็นอย่างไร นี่ น่ากินไหม ข้าวร้อนๆนะนี่ปลาดุกไหมปลาดุกย่าง โอ้ น่ากินมาก เรียบร้อยแล้วนะคะมื้อเย็นของเรา เสร็จแล้วนะคะมื้อเย็นแกงผักหวานปลาดุกย่างนะคะก็ใครที่ คิดเมนูไม่ออกก็เอาไปทำทานกันได้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามีเมนูอะไรมาทำให้ดูก็จะมาไลฟ์กันอีกนะคะคอยติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ